สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มากันที่สนาม ยิงปืนสมาคมกีฬายิงปืนเมืองชากังราวจังหวัดกำแพงเพชรนะครับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับ โปรอ้นนะครับนักกีฬายิงปืนของจังหวัดกำแพงเพชรเช่นเคยครับ วันนี้มารีวิวครับ สามห้าเจ็ดกระบอกสีทองสวยๆแกะลายนะครับ ลำกล้องสี่นิ้ว โมเดลหกแปดหกขีดสี่ครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกันทองทองสวยๆแบบนี้ กลไกการทำงานของปืนจะดีหรือไม่ความแม่นยำจะเป็นอย่างไร มาติดตามนะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าของปืนก็คือโปรอ้นนะครับ ได้ทดสอบเป็นคนแรกครับ แล้วก็หลังจากนั้น ก็จะเป็นผมนะครับผมขอยิงแค่นัดเดียวพอ นะครับเพราะว่า นี่ครับ นี่จะลอง ยิงกระป๋องนะครับ ด้วยสามห้าเจ็ดครับดูอานุภาพของกระสุนว่าจะเป็นยังไง โปรอ้นกำลัง ติดกระป๋องให้ทดสอบอยู่ครับ ระดับ เค เอ นี่นะครับกระสุน สามห้าเจ็ดซึ่งเป็นกระสุนเก่านะครับ เดี๋ยวจะมาลองยิงกันคนละนัดครับ เราจะยิงสามห้าเจ็ดนะครับ นัดที่หนึ่งบรรจุ นักกีฬาพร้อมพร้อม เริ่มยิง สภาพกระป๋องครับ โดนสามห้าเจ็ดเข้าไป เละ